ลูกไฟก้อนมหึมาพวยพุ่งจากแรงระเบิดของเครื่องบินโดยสาร ชนทะลวงตึกแฝดระฟ้า กลางเขตที่หนาแน่นที่สุดในสหรัฐ คือวินาทีที่คนอเมริกันไม่อาจแน่ใจได้อีกต่อไปว่าจะมีที่ใดปลอดภัยในประเทศนี้ และทั้งโลกก็เข้าสู่ศตวรรษใหม่ แห่งสงครามต่อต้านก่อการร้าย จากตึกที่เคยสูงที่สุดในโลก ปัจจุบันถูกทุบฐานรากลึกลงไป เก้า เมตร ใจกลางอนุสรณ์สถานแห่งชาติ สิบเอ็ด กันยายน
ผ่านมาแล้ว ยี่สิบสาม ปี ด้านหลังของผมจากตึก World Trade Center กลายเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม และก็รำลึกเหตุการณ์สำคัญของสหรัฐอเมริกาและของโลกครับ พื้นที่อนุสรณ์สถานตรงนี้นะครับได้ถูกออกแบบให้มีลักษณะของสวนป่าเต็มไปด้วยต้นโอ๊กขาวแบบนี้ครับแล้วก็บริเวณที่เป็นฐานรากของตึกแฝด World Trade Center เดิมเนี่ยก็ถูกออกแบบให้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสระน้ำแล้วก็สะท้อนแสงแบบนี้ครับ
นี่คือน้ำตกที่สร้างโดยมนุษย์ กว้างถึง สี่พัน ตารางเมตร ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ชนะการประกวดกว่า ห้าพันสองร้อยหนึ่ง แบบจาก หกสิบสาม ประเทศ ด้วยแนวคิด Reflecting Absence คือการส่องสะท้อนสิ่งที่ขาดหาย เพื่อรำลึกชีวิตที่สูญเสียไปจากเหตุวินาศกรรมที่ยากจะลืมเลือน
ล้อมรอบบริเวณสระน้ำของตึก World Trade ทั้งสองจุดนะครับก็จะมีชื่อของผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุวินาศกรรมดังกล่าวนอกเหนือจากที่เป็นชื่อของผู้ที่อยู่ในตึกแล้วอีกส่วนหนึ่งตรงนี้ครับเดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆนะครับมันก็จะเป็นชื่อของกลุ่มคนนะเจ้าหน้าที่นะครับนักดับเพลิงแล้วก็นักกู้ภัยที่เข้ามาในเหตุการณ์แล้วก็เสียชีวิตจากปฏิบัติการกู้ภัยครั้งนั้นด้วยครับ
I come here every year not only to not let people forget the cost of freedom and why these men joined because of what happened here.
My cousin Ruben died in the, on nine eleven at the Marriott. He was never found. He is still here in Ground Zero.
ชื่อของเหยื่อวินาศกรรมมีตั้งแต่พนักงานและผู้มาเยือนบนตึกแฝดในวันนั้น ผู้โดยสารและลูกเรือของเครื่องบินทั้งสองลำ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และประชาชนในที่เกิดเหตุ รวมแล้วกว่า สองพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ชื่อ ถูกประมวลด้วยอัลกอริทึมก่อนจัดเรียงตามความใกล้ชิดในที่ทำงานหรือองค์กร รวมถึงเวลาสันนิษฐานการเสียชีวิต สลักเป็นตัวอักษรแบบย่อพิมพ์ใหญ่เพื่อสร้างความสมดุลตลอดทั้งแนว ท่ามกลางบรรยากาศป่าโอ๊ก ต้นไม้สูงราว ยี่สิบ เมตร มากกว่า สี่ร้อย ต้น ให้ความสงบร่มรื่นใจกลางเกาะแมนฮัตตัน
นี่คือต้นแพรต้นเดียวที่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางป่าต้นโอ๊กขาวนะครับ นี่คือต้นที่รอดจากเหตุวินาศกรรมครั้งนั้นด้วย นอกจากไม่ถูกทำลายแล้วนะครับ ใบไม้รวมถึงถึงดอกไม้ก็ยังคงผลิบานออกมาในแต่ละฤดูใบไม้ผลินะครับของแต่ละปี ซึ่งสะท้อนถึงชีวิตที่ยังคงดำเนินต่อไปในนิวยอร์กด้วยครับ
นอกจากบริเวณอนุสรณ์สถานแล้ว อีกหนึ่งจุดที่สำคัญก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สิบเอ็ด กันยายน จัดแสดงวัตถุ หนึ่งหมื่นสี่พัน ชิ้น และภาพถ่าย สี่หมื่น รูป ที่เกี่ยวข้องกับวินาศกรรมในครั้งนี้ แม้จะผ่านมามากกว่า สอง ทศวรรษ แต่เมื่อวินาศกรรมนี้ยังเป็นบาดแผลที่บอบช้ำของชนในชาติ ชาวอเมริกันที่แม้จะมีอุดมการณ์คนละขั้ว ก็พร้อมใจให้ความสำคัญกับการรำลึกเป็นประจำทุกปี อย่างกรณีล่าสุดที่แม้จะฟาดฟันกันบนเวทีประชันวิสัยทัศน์ แต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็พบหน้าและจับมือทักทายคู่ท้าชิง อย่างรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริส ในงานรำลึกโศกนาฏกรรม สิบเอ็ด กันยายนอีกด้วย งานล่าสุดนี้ผู้นำปัจจุบันของสหรัฐก็ยกว่า สิบเอ็ด กันยายน สองพันหนึ่ง คือการก่อการร้ายโจมตีที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติอเมริกา
That it will never, ever happen again, and that we will never, ever forget these heroes.